สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลใน Thainews Exclusive นะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ายังคงจำฝังใจคนไทยนะครับสำหรับเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดนครราชสีมาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นเหตุการณ์กราดยิงในจังหวัดนครราชสีมาครับประเทศไทยนะครับเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาใช้ปืนยิงผู้บังคับบัญชาและญาติเนี่ยถึงแก่ความตายหลบหนีเข้าไปในตัวเมืองครับและกราดยิงผู้คนตามทางก่อนจะเข้าไปซ่อนตัวหลบอยู่ในห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชจับบุคคลในห้างเนี่ยเป็นตัวประกันนะครับและมีการถ่ายทอดสดตนเองในขณะที่ก่อเหตุเนี่ยลง Facebook ด้วย จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยวิสามัญฆาตกรรมในเช้าของวันถัดมามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยสามสิบเอ็ดคนนะครับบาดเจ็บอีกห้าสิบแปดคนในจำนวนนี้ครับบาดเจ็บสาหัสสามสิบสองคนเหตุการณ์ยิงนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์กราดยิงที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยของเราซึ่งในเวลาต่อมาวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับนายอุทัยขันอาสาก็เสียชีวิตลงเป็นรายที่ สามสิบเอ็ด สำหรับเหตุการณ์ในวันนั้นครับเริ่มขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาเนี่ยใช้ปืนยิงผู้บังคับบัญชาคือพันเอกอนันทโรจน์กระแส อายุ สี่สิบแปด ปีผู้บังคับกองพันสรรพาวุธกระสุนที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่สองและนางอนงมิตรจันทร์ครับอายุ หกสิบห้า ปีแม่ยายของพันเอกอนันทโรจน์ถึงแก่ความตายที่บ้านพักในตำบลหนองจบกอำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานะครับขณะที่ในหน้าวิ่งหนีไปถูกไล่ยิง เข้าข้างหลังแต่ไม่เสียชีวิตนะครับนี่ครับจากนั้นเนี่ยจ่าสิบเอกจักรพันธ์เนี่ยชิงอาวุธสงครามออกมาจากคลังอาวุธกองสรรพาวุธเนี่ยครับกองบัญชาการช่วยรบที่สองค่ายสุรธรรมพิทักษ์ตำบลชัยมงคลโดยยิงทหารเวรกองรักษาการและทหารดูแลคลังอาวุธเนี่ยมีพลทหารบาดเจ็บไปหนึ่งนายเสียชีวิตอีกหนึ่งนายครับต่อมานะครับจ่าสิบเอกจักรพันธ์ขับรถฮัมวี่หลบหนีออกไปทางด้านหลังค่ายมุ่งหน้าไปทางวัดป่าศรัทธาศรัทธารวมตำบลหัวทะเลนะครับเพราะทราบว่าภรรยาของผู้บังคับบัญชาเนี่ยออกไปทำบุญที่วัดป่าสัทธาราม ได้กราดยิงผู้คนตามทางนะครับถึงแก่ความตายไปเก้าคน คนร้ายกราดยิงกระสุนนับร้อยนัดครับก็บอกโดยยิงคนในรถเนี่ยเสียชีวิตและบาดเจ็บมีการยิงเด็กนักเรียนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์และยังเดินไปยิงซ้ำอีกนะครับจากนั้นมีตำรวจมาสองนายครับไม่ทันลงจากรถก็ถูกยิงพรุนจนเสียชีวิตแต่ปรากฏว่าได้ทราบครับว่าภรรยาของผู้บังคับบัญชาเนี่ยไปกินข้าวที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช จ่าสิบเอกจักรพันธ์จึงขับรถเข้าไปในตัวเมืองโคราชนะครับมุ่งไปที่ห้างเทอร์มินอลเนี่ยอยู่ติดกับตำบลในเมืองในอำเภอเมืองของโคราชนครราชสีมานะครับโดยกราดยิงผู้คนตามทางและจับผู้คนในห้างเนี่ยเป็นตัวประกันครับยิงถังแก๊สเกิดระเบิดเพลิงลุกไหม้ในห้าง จ่าสิบเอกจักรพันธ์ดังถ่ายทอดสดตนเองในขณะก่อเหตุเนี่ยลง เฟซบุ๊ก ตัวเองด้วยครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับทางนายประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการตั้งกระทู้ถามสดถึงนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับถึงความล่าช้าในการระงับเหตุและเหตุผลที่ไม่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อควบคุมสถานการณ์นะครับโดยมีการไล่เรียงเหตุการณ์ครับว่าคนร้ายเนี่ยอยู่ในค่ายสุรธรรมพิทักษ์นานกว่าห้าสิบนาทีก่อนจะเดินทางออกไปก่อเหตุนะครับใกล้กับวัดป่าศรัทธารวมอีกห้าสิบนาทีใช้เวลาเดินทางไปถึงห้างอีกสามสิบนาทีโดยทางพลเอกชัยชาญช้างมงคลนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยตอบกับกระทู้ถามสดดังกล่าวว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมีการสั่งเตรียมกำลังและร่างประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไว้นะครับหากที่ไม่หากไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ขณะที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ตามขั้นตอนต่อไป ส่วนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยของคลังอาวุธในของกองทัพเนี่ยนะครับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผบ.ทบ.ในขณะนั้นก็ตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนว่ากองทัพเนี่ยมีมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยและป้องกันคลังอาวุธกระสุนมานานแล้วครับทั้งการติดตั้งกล้องวงจรและก็ยามรักษาการบางหน่วยเนี่ยมีสุนัขร่วมอยู่ด้วยแต่ในเหตุการณ์นี้เนี่ยยอมรับว่ามีหน่วยงานที่หละหลวมอย่างไรก็ดีผู้ก่อเหตุปฏิบัติราชการในหน่วยงานนั้นมีความเชี่ยวชาญช่ำชองทั้งการใช้อาวุธและรู้จักพื้นที่เป็นอย่างดีทั้งนี้ครับก็จะมีการเพิ่มมาตรการให้รอบคอบรัดกุมยิ่งขึ้นนะครับซึ่งข้อมูลที่สำคัญของเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยมาจากข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องเงินและการซื้อขายบ้านที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยซื้อมาจากนางอนงรวมถึงคำยืนยันจากพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ที่ระบุว่าทหารผู้ก่อเหตุคือจ่าสิบเอกจักรพันธ์เนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้บังคับบัญชาและเครือญาติจึงนำมาสู่เหตุการณ์ โศกนาฏกรรมครับความจริงก็คือเกี่ยวกับธุรกิจของนางอนงพบว่ามีการทำเป็นขบวนการคือเจ้าของโครงการบ้านจัดสรรที่เป็นเครือญาติของนายทหารนำโครงการมาเสนอขายให้นายทหารชั้นผู้น้อยในราคาถูกจากนั้นจัดหาเจ้าหน้าที่มาดูแลด้านการอนุมัติเงินกู้ของกรมสวัสดิการทหารบกมาประเมินราคาบ้านให้สูงกว่าความเป็นจริงเพื่อขออนุมัติเงินกู้ในวงเงินที่สูงๆโดยผู้บังคับบัญชาเนี่ยเซ็นหนังสือรับรองเพื่อให้อนุมัติได้ง่ายขึ้นแต่ทางกองทัพบกเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงไม่มีขบวนการเงินทอนกองทัพและกรมสวัสดิการทหารบกไม่ได้ประโยชน์จากเงินส่วนต่างในการกู้เงินและเชื่อว่าความขัดแย้งนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคล อย่างไรก็ตามครับต่อมากองทัพบกสั่งตรวจสอบโครงการสวัสดิการทหารและธุรกิจในค่ายทหารทั้งหมด แม้เวลาจะผ่านมาสองปีแล้วก็ตามนะครับในโลกออนไลน์ยังคงตั้งคำถามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและทวงถามสัญญาในการปฏิรูปกองทัพว่าไปถึงไหนในเฉพาะเรื่องของการทุจริตและการกดขี่ชั้นผู้น้อยนำมาสู่เหตุการณ์น่าสลดที่เกิดขึ้น มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและบางคนก็เล่าถึงประสบการณ์ในวันนั้นกันมีเหยื่อจากเหตุการณ์บางรายเนี่ยเปิดเผยว่าแทบจะไม่ได้รับการเยียวยาครับประชาชนจำนวนมากเกิดความข้องใจและเรียกร้องให้ปฏิรูปกองทัพตามที่เคยให้สัญญาแต่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีความคืบหน้าใดๆในการปฏิรูปกองทัพแม้เหตุการณ์สุดสะเทือนใจนั้นจะผ่านมาแล้วสองปีก็ตามนะครับแม้ว่าผบ.ทบ.ในเวลานั้นอย่างพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์หรือว่าบิ๊กแดงเนี่ยก็ให้คำมั่นเอาไว้ว่าจะปฏิรูปกองทัพ ภายในหนึ่งร้อยวันอย่างไรก็ตามความคืบหน้านั้นยังไม่คงไม่ชัดเจนนำไปสู่การลงสัญญากองทัพอีกครั้งในวันนี้นะครับ สำหรับความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นนะครับวันนี้แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้านะครับที่บริเวณแท่นพระบรรจุเถ้ากระดูกใส่ในเชิงตะกอนป้ายชื่อผู้วายชนนะครับหลังวัดป่าสัทธารวมตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับมีบรรดาญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้วายชนในเหตุการณ์เมื่อสองปีที่ผ่านมาในโอกาสครบรอบสองปีเหตุจ่าทหารกราดยิงพี่น้องประชาชนคนบริสุทธิ์ภายในวัดป่าสัทธารวมแห่งนี้เนี่ยเก้าศพจึงได้มีการเดินทางมาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลบางสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตกันนะครับในเหตุการณ์กราดยิงเมื่อวันที่แปดและเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบสามโดยญาติผู้วายชนเนี่ยร่วมกันวางดอกไม้พวงมาลัยดอกมะลิสดในจำนวนนี้เนี่ยมีคุณยายทองศักดิ์ศรีเรือนวัยแปดสิบสองปีนะครับมารดาของนางอาริสราโชติกลางอายุขณะนั้นเนี่ยห้าสิบสองปีเภสัชกรผู้วายชนหนึ่งในเก้ารายซึ่งถูกยิงในที่เกิดเหตุภายในวัดเดินทางมาพร้อมกับสามีและบุตรชายพี่สาวญาติญาติพร้อมกับเดินไปลูบแผ่นป้ายชื่อบุตรสาวครับและพูดว่าแม่มาหาแล้วนะลูกพร้อมวางพวงมาลัยดอกมะลิสดหน้าแผ่นป้ายทั้งเก้าแผ่นป้ายนะครับ ด้านการช่วยเหลือเยียวยานะครับทุกอย่างก็สำเร็จเรียบร้อยไปแล้วครับกระทั่งตอนนี้เนี่ยมีตัวแทนจังหวัดสาธารณสุขและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปเยี่ยมเยียนประจำขอขอบคุณนายกผู้ว่า หัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็บอกว่าครบสองปีตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยังรู้สึกใจหายและขอให้เป็นเหตุการณ์สุดท้ายไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีกต่อไป ซึ่งในวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันสิบห้านะครับหลวงพ่อกันหาสุกาโมเจ้าวาดวัดป่าสัทธาเจ้าวาดวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมนะครับจะเป็นประธานและแสดงธรรมเทศนาทอดผ้าบังสุกุลแก่ผู้วายชนในเหตุการณ์ดังกล่าวร่วมกับคณะสงฆ์วัดป่าสัทธารวมณศาลาการประเรียนวัดป่าสัทธารวมนะครับนี่ครับเหตุการณ์แม้ว่าจะผ่านมาสองปี แต่การสูญเสียที่เกิดขึ้นก็ ลืมไม่ลงกันจริงๆนะครับเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยเหตุการณ์ยิงส่วนมากจะเกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับแต่แล้วก็เกิดขึ้นในไทยจนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในมาตรการการรับมือโดยเฉพาะกองทัพบกในขณะนั้นที่กำลังพลหันปืนเข้าหาประชาชนนะครับ ข่าวไว้ที่ Thainews Exclusive ครับเจาะลึกทุกกระแสร้อนของสังคมครับ